ว่าเออถ้ามีโอกาสได้เขาเรียกว่าร่วมนะครับร่วมกิจกรรมอะไรที่มันดีๆนะครับในการพัฒนานะครับ นะครับสภ.ชัยพฤกษ์จะเป็นสภ.ตัวอย่างนะครับสำหรับการที่มีเจ้าหน้าที่นะครับตำรวจนะครับที่มีบุคลิกภาพที่ดีการทำงานนะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับในการเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็การดูแลตัวเองนะครับอย่าลืมนะฮะรถเราหมื่นกิโลเนี่ยเรายังถ่ายน้ำมันเครื่องได้อลูมิเนียมนะฮะนี่เซลล์นะครับประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในการ ทำงานของเครื่องจักรตัวนี้นะครับเพื่อคนข้างหลังและก็เพื่อประชาชนในเขตพื้นที่ตรงนี้ต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ชาวจังหวัดนนทบุรีโดยเฉพาะสภ.ชัยพฤกษ์นะครับประชาชนในพื้นที่นะครับจะได้รับ การดูแลจากตำรวจทำโครงการลักษณะอย่างนี้นะครับคือเพิ่มประสิทธิภาพให้ข้าราชการตำรวจเพื่อจะได้ลงไปดูแลโดยภาคประชาชนโดยเมย์เนี่ยซึ่งซึ่งเป็นคัดเข้าเป็นกตรเนี่ยไม่ผิดหวังเขามีความมุ่งมั่นที่จะดูแลข้าราชการตำรวจตามวัตถุประสงค์ซึ่งกตรจังหวัดมีนโยบาย การเข้าฟิตเนสอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่มีทางตำรวจจะเข้าได้นะเงินเดือนเราแค่นี้แต่ภาคประชาชนมองเห็นนะครับต้องการครับขอบคุณมากครับ
โครงการนี้แล้วก็เปิดโครงการนี้อย่างเป็นทางการนะครับ
ดีนะครับ ก็ น้องเมย์นะครับคุณเพชรนะครับนะครับก็ และสวัสดีพวกเราทุกคนนะครับผมข้าราชการอายุเยอะแล้วออกไปปฏิบัติหน้าที่แล้วต้องเสียชีวิตจากการที่เราไม่รู้ว่าพี่น้องๆเทรนเนอร์ที่จะเข้ามาช่วยเราโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งปกติอย่างที่พี่แก้วว่านะครับสุขภาพร่างกายของเราและเราจะมีการตรวจวัดมวลอย่างนี้ในวันทุกๆเดือนนะครับจนถึงวันสุดท้ายที่ปิดโครงการนะครับโซไซตี้นะครับที่ ให้เกียรติและสนับสนุนโครงการดีๆครับ
ก็ขอเรียนเชิญ ครับ ครับภาพนิ่งครับหนึ่งสองสามครับเดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะครับขอวิดีโอครับ
เครื่อง Smith Machine นะครับ ก็คือล็อกมุมองศาเราเรียบร้อยแล้ว มันจะเล่นง่ายกว่า มันจะเป็นพวก Olympic bar ตัวนี้มันจะอันตรายกว่า ตัวนี้มันจะ safety เราได้ดีกว่า
เพราะว่าออกกำลังกายเรา โซนไหนถึงจะออกกำลังกายแล้วแต่ก็เกินได้
หืม ให้ใคร
การเล่นเครื่องพวกนี้ เล่นง่ายๆ
อืม
คือนะครับมือเนี่ยเข้าหัวนมเราเข้าเรานะครับเล่นปุ๊บนะครับ แล้วออกเป็น ยืด จะให้มาลองกัน คนละสิบที เซ็ตมือ เท้าเหยียบไว้ก่อน มือตรงนี้ นิดนึงแล้วกัน ให้เพื่อนก่อน รู้สึกไหมว่าเนื้อมันหนีบเข้ามา เวลาเราเล่นพวก machine weight ข้อดีก็คือมันล็อกองศาให้
มาลงช้าๆครับ จังหวะจะเป็นอ่า two two นะครับ จังหวะนะครับจะเป็น two two คือหนึ่งสองขึ้นหนึ่งสองจังหวะเป็น
ข้าม เท้าเข้าหัวไหล่นะครับก็ยืนสบายๆครับ มือจับกว้างกว่าหัวไหล่ ถ้าดูจากด้านข้างนะครับศอกตรง จังหวะ เราจังหวะจังหวะเราก็เรา เก่งท้องตลอดครับจังหวะ หายใจเข้า
อ่า ปึ๊บลงช้า ปึ๊บโฟกัสที่อกนะ เจ็ดอ่ามันจะเป็นแบบนี้ครับ tempo โอเค พอได้ไหมครับ
อ่า
วางเลย วิธีการ stretching ท่านี้นะครับคือ
เฮ้ยเราก็ได้ไม่ได้ถาม เฮ้ยกลับไปไหนอ่ะ เรียกกลับไปนี่ ยืนประกอบฉาก
เอาเท้ายัน เอาเท้ายันไว้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอามือจับ แล้วมือดันอ่า
อ่า เนี่ยเหรอ เออเว้ยมีตัวประกอบเนี่ยได้ได้เยอะเนี่ยไม่หนักมากด้วย หมายถึงว่าถ้ายก กลับลองไหม มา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 เดี๋ยวเรากลับ กลับลอง ลอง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  เท้าเท้าเหยียบบน
ครับผม ครับ
คราวนี้เอาไว้เอาขายันไว้
ค้างไว้เลยนะ โอเคครับ
ง่ายมากครับขึ้นมาหายใจออกครับหลับตาเล่นง่ายๆ ครับก็ ผมนะครับก็ในผู้ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชัยพฤกษ์นะครับก็ได้เล็งเห็นว่าสถานภาพปัจจุบันคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเราทำงานเยอะและก็ขาดเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพการออกกำลังกายนะครับก็จึงได้ร่วมกับคุณเมย์นะครับซึ่งเป็นผู้ประกอบการในพื้นที่และเป็นกตตลของสภ.ชัยพฤกษ์นะครับ ร่วมกันจัดทำโครงการเพื่อให้เจ้าที่ตำรวจเราได้ออกกำลังกายเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเจ้าที่ตำรวจเราครับ
ขออนุญาตสอบถามหน่อยนะว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะเอ่อ เอ่อคดีความต่างๆที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะต้องออกแรงออกกำลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมากมันน้อยหรือว่ายังไงบ้างหรือว่าตำรวจเนี่ยมีปัญหาสุขภาพยังไงบ้าง
ครับ ครับในส่วนของเจ้าที่ตำรวจนะครับก็ต้องใช้พละกำลังและร่างกายในการทำงานอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องมีการจับกุมติดตามจับกุมคนร้ายนะครับก็ต้องใช้ร่างกายในในการปะทะกับคนร้ายหรือแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ก็บุคคลคลุ้มคลั่งนะครับซึ่งเขามีพละกำลังร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เราก็ใช้ตรงนี้นะครับมาเสริมสร้างประสิทธิภาพของร่างกายของเจ้าที่ตำรวจเราเพื่อให้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะครับแล้วก็ ลดการสูญเสียทั้ง เรื่องสุขภาพร่างกายของตัวเองเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บด้วยครับครับ
ค่ะถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเนาะคือเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าแบบว่าตำรวจเนี่ยจะมีพุงแล้วก็ใส่ชุดแบบรัดเปียะเลยหลายคนก็จะแบบว่าบูลลี่กันว่าตำรวจจะวิ่งจับคนร้ายไหวเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยเราคาดหวังว่าโรงพักของเราอะค่ะจะไม่มีแบบนี้เลยไหม
ครับ ครับ
อะไรเงี้ย
ก็จากความคาดหวังนะครับหลังจากจบโครงการนี้ก็คาดหวังว่าเจ้าที่ตำรวจของเราจะมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เสริมสร้างการทำงานให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับ
อ่าพี่เมย์ค่ะต้องขออนุญาตสอบถามหน่อยเนาะว่าเอ่อการที่เราเนี่ยอันนี้อันนี้คือเป็นของภาคเอกชนเราให้ให้การสนับสนุนเอง
ครับผม ครับผม
ค่ะเพราะว่าอะไรโครงการนี้เราเราทำไมเราถึงคิดว่าเออเราต้องให้การสนับสนุนเจ้าที่ตำรวจ
ครับ ครับก็จริงๆก็ทั้งผมแล้วก็คุณเพชรด้วยนะครับเป็นเป็น partner กันก็เล็งเห็นว่า สถานที่เราดีนะครับในการ พัฒนาสุขภาพพัฒนาประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นลูกค้าต่างๆทั่วไปก็แล้วแต่แล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสเป็นกตตรที่สภ.ชัยพฤกษ์ก็เลยได้คุยกับท่านผู้กำกับสมชายแล้วก็พี่แก้วว่าเออถ้างั้นเนี่ยเออเราเราเปลี่ยนเราหาโครงการหรือกิจกรรมดีๆให้กับตำรวจเป็นการเปลี่ยนภาพลักษณ์ image ให้กับตำรวจดีไหมโดยเอาสภ.ชัยพฤกษ์เป็นโมเดลนะครับเรื่องสรีระอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับต่อไปนี้ที่อื่นยังไงไม่รู้แต่สภ.ชัยพฤกษ์ต้อง smart ทุกคนนะครับแล้วก็ ในภาพที่ประชาชนเห็นเนี่ยบางทีอันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงนะครับผมก็พูดในภาคประชาชนบางทีเห็นตำรวจไปนั่งดื่มไปนั่งนู่นนั่นกันนะครับต่อไปนี้เราเปลี่ยนเอาเวลานั้นของพี่ๆตำรวจเปลี่ยนมาเฮ้ยเปลี่ยนชุดออกกำลังกายยก weight save กันพัฒนาสุขภาพกันดีกว่านะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็น เป็นผลดีกลับไปที่ภาคประชาชนในเรื่องของความน่าเชื่อถือในเรื่องของภาพลักษณ์นะครับแล้วก็ในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานนะครับก็เลยคุยกันว่าเออถ้างั้นลองประสานกับสภ.ชัยพฤกษ์เราอยู่ในพื้นที่เขาด้วยนะครับก็เอามาจอยกันพัฒนาสุขภาพร่วมกันนะครับ
ค่ะพี่เมย์ค่ะต้องถ้างั้นต้องถามหน่อยว่าการที่เรามาออกกำลังกายที่ฟิตเนสอะค่ะมันแตกต่างจากการที่เราไปออกกำลังกาย องแบบวิ่งเองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยยังไงบ้าง
ครับต่างแน่ๆคือบรรยากาศนะครับเหมือนเรานั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านกับการที่เราไปดูในโรงหนังนะครับบรรยากาศ emotion แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับก็เป็นตัวช่วยทำให้เราเนี่ย มี motivation ในการที่อยากจะมามากขึ้นนะครับแล้วก็ ด้วยองค์ประกอบของอุปกรณ์นะครับเทรนเนอร์ที่มีความรู้นะครับช่วยย่นระยะทางในการที่ทำให้เราเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในการตามความตั้งใจในการดูแลสุขภาพในการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไวขึ้นเร็วขึ้นครับผม
ซึ่งตำรวจก็คือเหมาะสมที่จะต้องใช้เรื่องนี้เนาะ
ใช่ครับผมเพราะว่าตำรวจใช้ร่างกายในการในการทำงานใช้ความมีความเครียดทั้งจิตใจร่างกายอะไรต่างๆอย่างน้อยเนี่ยก็ได้ปลดล็อกได้ relax ได้ผ่อนคลายนะครับแล้วก็ได้มาพัฒนาร่างกายอะไรต่างๆนะครับซึ่งซึ่งมาเติมเต็มทุกฟังก์ชันสำหรับบุคลากร
โครงการนี้เนี่ยเราให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาใช้ฟิตเนสเรานานขนาดไหน
เบื้องต้นคุยกับทางผู้กำกับไว้เรามี deadline อัปเดตสุขภาพทุกๆสามสิบวันทั้งหมดสาม สามรอบก็คือเก้าสิบวันนะครับก็จะมีการประเมินผลอะไรโดยทีมงานเจ้าหน้าที่ฟิตเนสนะครับเพื่อ feedback กลับไปว่าจัดโครงการแล้วมีมีการเขาเรียกว่าร่วม enjoy กันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มี benefit มี result กลับกลับมายังไงบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวระดับถัดไปเดี๋ยวอาจจะมีการขยายโครงการยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับ
อืมโอเคค่ะที่เราคุยกันก่อนหน้านี้เนาะว่าอันเนี้ยถือเป็นที่ที่แรกอยากให้ดรพูดถึงเรื่องนี้หน่อยว่าที่เดียวและที่แรกเลยแล้วว่าเป็นโมเดลยังไงแล้วเราจะเอ่อสานต่อยังไง
ครับ ครับก็รู้สึกยินดีนะครับที่กตลสภ.ชัยพฤกษ์และท่านผู้กำกับมีแนวคิดดีๆอย่างนี้ผมกราบเรียนนี้ว่าในจังหวัดนนทบุรี นะครับในฐานะที่ผมเป็นประธานกตลจังหวัดนนทบุรีเนี่ยมีที่เดียว ในจังหวัดนนท์มีโรงพักเดียวที่ทำโครงการนี้อยู่ร่วมกับภาคเอกชนโดยเป็นกตลด้วยนะครับเป็นส่วนเริ่มแรกเลยก็คือเป็นการร่วมกันระหว่างภาคเอกชนกับหน่วยงานราชการคือสำนักสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยโรงพักสภ.ชัยพฤกษ์นะครับมันก็อาจจะเป็นโมเดลแรกที่ที่เราจะใช้ต่อๆไปเพราะการเพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพให้กับข้าราชการตำรวจนะไม่ว่าร่างกายที่แข็งแรงขึ้นหรือสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับผมมองว่า ภาคเอกชนให้ความร่วมมือดีมากนะครับอาจจะต้องขยายไปในหลายๆพื้นที่และหลายโรงพักในจังหวัดนนทบุรีหรืออาจจะขยายไปถึงสำนักงานแห่งชาติเพราะอีกอีกหมวกใบหนึ่งของผมเป็นผู้ทรงวุฒิประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับครับ